สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาตามต่อเนื่องจากข่าวกรณีคลับเฮาส์ ยังไม่จบนะครับชาวเน็ตเชื่อยังไม่สลดจริงหลังจากที่มีการออกรายการโหนกระแสเมื่อวันล่าสุด พูดง่ายๆว่าจากกรณีที่ทำให้โซเชียลนะครับลุกเป็นไฟนะครับหลังจากที่มีการตั้งห้องในแอปพลิเคชันชื่อดังอย่าง Clubhouse นะครับเพื่อพูดคุยโดยใจความพูดถึงทัศนคติในเชิงลบเหยียดหยาม ที่มีต่อคนอีสานด้วยถ้อยคำหยาบคายนะครับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งสรุปนะครับเมื่อวานนี้นะครับประเด็นดังกล่าวนะครับมีการกลับมาเป็นวิธีวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งนะครับเมื่อรายการโหนกระแส โดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้พูดคุยถึงประเด็นดังร่วมกับนายคุ้มพงษ์ ภูมิภูเขียวทันหรือทนายแดงตัวแทนกลุ่มคนอีสานบ่ทนลาล่าอาสยามแล้วก็นางสาวแพน ตัวแทนกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มด่าคนอีสานจนเป็นประเด็นดราม่า ใช่หรือตัวแทนบ่าวป้อมว่าไม่ใช่แล้วครับ ประมาณว่าหาใครได้ก็มาออกก่อนแล้วครับสำคัญ ส่วนที่เหลือนะครับอาจจะไม่กล้า มาออกถ้ามาออกก็มาครับเดี๋ยวบ่าวป้อมรอดูรอตามอยู่นะครับ ในเบื้องต้นนางสาวแพงก็ได้ให้ข้อมูลว่าตนเองอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับพรรคมังกรฟ้าซึ่งในกลุ่มดังนะครับก็มีบุคคลที่โซเชียล กระหน่ำวิจารณ์ไปดังกล่าวเช่น ฟลักบุญเม้งโอดินโดยตัวเองนะครับได้ใช้ชื่อขับเฮานะครับชื่อเพนแต่ในห้องที่เกิดเรื่องราวดราม่าก็มีคนที่ใช้ชื่อว่าเพนนี ที่ออกมาต่อว่าคนอีสานจนมีคนเข้าใจผิดคิดว่าตนเองเป็นคนพูดที่จริงแล้วเราก็เป็นคนอีสาน ในวันนั้นแพนกับบุญก็พยายามให้ทุกคนต่อว่าไม่ให้ทุกคนนะครับต่อว่าคนอีสานรู้ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังพยายามตามล่ากลุ่มคนในคลับเฮาส์วันนั้นส่วนตัวก็ ไม่โอเคกับการเหยียดหยามเหมือนกันนะครับ บ่าวป้อมก็ไม่โอเคครับจะตามต่อดูจนถึงสุดๆนะครับ เรื่องที่มีคลิปเสียงของแพนในห้องคลับเฮาส์วันนั้นพูดไทยให้ชัดก็ยอมรับว่าเป็นเสียงของตัวเองจริงแต่เป็นการพูดส่อเสียดเขาที่มาพูดใส่เราก่อนเราไม่ได้เหยียดคนอีสานหลังเป็นกระแส ส่วนตัวก็บอกว่าได้คุยกับต้ากับปั๊ก ก็ให้เรารู้ความจริงว่าไอ้เรื่องกลุ่มเนี้ยเคยเหยียดอีสานเนี่ยคนอีสาน เรื่องที่กลุ่มนี้เคยเหยียดคนใต้ก็เป็นเรื่องจริงแต่ส่วนตัวไม่ได้อยู่ในห้องวันเกิดเหตุ เรื่องก็รับทราบเรื่องมาจากทวิตเตอร์อีกครั้งนอกจากนี้ในช่วงของการพูดคุยทางคุณหนุ่มกรรชัยไปที่คลิป ที่แม่ของน้องแพนร้องไห้ขอโทษสังคมที่ลูกวิจารณ์คนอีสานยอมรับว่าลูกตัวเองดื้อไม่ฟังใคร ซึ่งในขณะเปิดคลิปนั้นทางรายการก็ตัด เป็นจอคู่ด้านหนึ่งคลิปแม่ร้องไห้ด้านหนึ่งเป็นการซูมที่ใบหน้าน้องแพนเมื่อจบคลิปหนุ่มกรรชัยก็ถามตรงๆว่ารู้สึกยังไงบ้าง ทางนางสาวแพนก็ตอบว่าอย่างนี้ครับพี่น้องนะครับตอบด้วยหน้าใบหน้าที่ยิ้มแย้มรู้สึกว่าอยากให้แม่ฟังก่อน เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องนะครับโทรศัพท์ไปหาแม่แต่แม่ตัดสายไม่ยอมฟังจนป้าต้องไปคุยให้ อย่างไรก็ตามนะครับหนุ่มกรรชัยก็สังเกตสีหน้าของแพนว่าสายตาไม่ได้เศร้าเลยคล้ายกับมีรอยยิ้ม อยู่ใต้หน้ากาก จึงถามมีคำถามว่าถามจริงๆเถอะถามจากใจรู้สึกสลดไหม น้องแพนตอบว่าสลดค่ะ หนุ่มกรรชัยจึงสวนกลับแล้วทำไมยังหัวเราะแววตายังดูแบบชินๆซึ่งทางน้องแพนได้แก้ออกมาไม่ค่ะหนูสลดหนูรู้สึกหนูเป็นแบบนี้อยู่แล้วอ้าว ด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ทิ้งท้ายไว้ครับว่าพี่ว่าเรื่องนี้นะครับน้องต้องเรียนรู้เรื่องชาติพันธุ์นะครับรากเหง้าในชีวิตตัวเองด้วยใครที่มาด่ารากเหง้าในชีวิตถึงเป็นเพื่อนอยู่ในห้องเดียวกันเราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับอธิบายให้เขาฟัง ทำแบบนี้ไม่ได้อย่าไปสนับสนุน หรือน้องไม่ควรอยู่ในห้องนั้นด้วยซ้ำนะครับอันนี้ที่คุณหนุ่มกรรชัยแนะนำภายหลังจากที่รายการโหนกระแสออกไปไม่นานในโลกออนไลน์นะครับโดยเฉพาะ Twitter ได้เปิดกระแสวิจารณ์จนถึงอันดับหนึ่งนะครับเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทยโดยส่วนใหญ่ต่างไม่พอใจกับการสั่งภาพดังกล่าว อีกทั้งที่ยังมองว่ากลุ่มวัยรุ่นในคลับเฮาส์ห้องดังกล่าวยังไม่มีความสำนึกคิดว่าเป็นความบันเทิงทั้งที่การประเด็นเหยียดชาติพันธุ์คนอื่นทำให้คนไทยแตกแยกเช่นนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นโดยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวจากทางโหนกระแสนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆว่า ถ้าผิดยอมรับผิดสำนึกด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ในกลุ่มจริง ดูคลิปแม่ตัวเองร้องไห้ แต่ตัวเองยังแม่ดูแม่ตัวเองร้องไห้แล้วก็สีหน้าปกติยิ้มแล้วก็หัวเราะเพื่ออะไร เดี๋ยวถ้ามีข่าวคืบหน้านะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมจะตามมาให้ จบนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่ามีใครบ้างมาทำอย่างนี้ทำไมต้องมาว่าพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ